สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคน <coughs> วันนี้เป็นวันอะไรนะ 11 11 ใช่ไหมเป็นไงกันบ้างครับ จัดอะไรกันมาบ้างนะซื้ออะไรกันมาบ้างแล้วก็ มีของถูกอะไรมากหนาจริงๆแล้วมันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วผมก็ลืมนะเห็นคนเขาโพสต์กัน ก็ ไม่รู้จะซื้ออะไรบอกตรงคือมันก็มีแล้วไอ้นู่นก็มีแล้วไอ้นี่ก็มีแล้วแต่ก็บางทีก็ดูแล้วอะไรไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะซื้อนะประหยัดได้อะไรก็ประหยัดอ่ะโอเควันนี้ 11 11 อยู่แล้วนะฮะก็อย่างนี้ซื้อของออนไลน์ก็มีส่วนลดอยู่แล้วแต่จริงๆแล้ว 11 11 วันที่ 11 เฮียเคยพาไปแล้วที่ The Gundam Base Thailand at สยามเซ็นเตอร์นะ วันนี้เป็นวันเปิดนะเปิดแบบ grand opening เปิดวันแรกเลยก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะก็ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพาทุกคนไปดูเฮียทำสติกเกอร์ของกลุ่มมาแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแจกที่นู่นแล้วกันใครอยากได้ก็ ค่อยว่ากันนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเฮียไปที่ทำงานก่อนนะครับผมแล้วก็ บ่ายๆนะฮะน่าจะถึงประมาณบ่ายโมงกว่าๆอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวไปดูที่บ้านบรรยากาศเป็นไงจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างแต่คือว่าวันนี้คนเยอะแน่ๆนะฮะไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศ The Gundam Base Thailand สยามเซ็นเตอร์เป็นยังไงบ้างวันนี้อ่ะไปเจอเพื่อนๆกันด้วยครับผมไปดูกันดีกว่าจ้าเดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับแล้วค่อยไป นี่ครับถึงแล้ว นะวันนี้เป็นวัน grand opening นะก็คือว่าวันเปิดงานวันแรกนะครับผมก็มี คนมาเยอะเลยนะเห็นมองจากข้างในเห็นปะ มีคนเพียบเลย นะฮะ นี่เห็นไหม มีคนเพียบเลย นะ เพียบเลยนะเราก็มาดูด้านนอกก่อนนะฮะมีอะไรเฮียเคยพามาดูแล้วนะเนี่ยเห็นไหม มี showcase GUNPLA เยอะแยะเลยนะครับผม แล้วก็ เนี่ยฮะ แต่ละฝั่ง มีหมดนะฮะ มีคน ด้านใน เพียบเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ทางเข้าก็อย่างที่บอกมี3ทางนะฮะแต่คือว่าวันนี้เขาก็ให้เข้าทางเมนหลักนะฮะ ให้ทุกคนได้ดูก่อนเลยว่าเป็นยังไง นะสวยงามมากสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้เลยครับผม ชื่ออะไรครับพี่
ท็อปครับ
เป็นไงฮะวันนี้โดนอะไรไหมฮะ
ยังครับเพราะว่าซื้อที่อารีไปบ้างแล้วครับ
อ๋อ โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับ ได้เลยครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
สติ๊กเกอร์ครับขอบคุณครับ
ครับ
กลับแล้วเหรอครับ
ครับ
โชคดีครับพี่ครับ นี่เราก็เข้ามานะด้านหน้า นะ คนเข้ามาเยอะมากเลยสวัสดีครับ นี่ เพียบเลยเพียบเลยพี่เลยเดี๋ยว เข้างานอีกทีหนึ่งนะครับ อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อโยครับ
วันนี้มาจัดอะไรฮะ
limited ครับ
limited ใช่ไหม
Gundam Base
ทันไหมทันไหม
โอ้ผมไม่ทันโยโกฮาม่า
โยโกฮาม่าวันแรกมาเขาก็ไอ้ครึ่งตัวไปหมดเลย
ใช่
แล้วก็ไม่เป็นไรก็มีเรื่อยๆเติมเรื่อยๆ
ได้พี่
นะฮะ กลับแล้วเหรอครับผม
กลับแล้วครับ complete
เรียบร้อยเสียตังค์สบายใจ
เรียบร้อยเพื่อน เพื่อนฝากเพื่อนมาไม่ได้ก็ฝากกันมา
อ๋อโอเคฝากติ๊กเกอร์ไปครับผม
ได้ครับพี่
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ไปเข้างานกัน ไป เรียบร้อย เอ๊ะจริงๆเราก็เข้าทางนี้ได้เลยครับผมสวัสดีครับ ได้เลยครับผม ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อแก๊ปครับผม
คุณแก๊ป
ครับ
วันนี้โดนอะไรไหม
เอาวันนี้มาดูยาโกฮาม่าไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เขาบอกว่าหมดตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกครับผม
นั่นแหละมันต้องมาแต่เช้าวันที่ soft opening ก็หมดแต่เช้ามาเอาครึ่งตัวใช่ไหมหรือว่าเอา1 ต่อ 100
อ๋อกะเอา1 ต่อ 100ครับผมแล้วก็ HG
เออแต่มันก็มีเรื่อยๆ
ครับ
มาเรื่อยๆอยู่แถวนี้ป่ะฮะ
อ๋อบ้านอยู่บางพลัดครับ
บางพลัดแต่ก็มาได้นะ
ครับ
มาเรื่อยๆเล่นกันพามานานยังครับ
อ๋อเพิ่งเล่นเมื่อต้นปีนี้เองครับผม
ต้นปีนี้เองใช่ไหมฮะ
ครับผม
สะสมไปเยอะยัง
ก็มีบ้างครับ6-7ตัวเป็น MG ครับผม
โอเคได้เลยอันนี้ฝากติ๊กเกอร์ครับผม
อ๋อขอบคุณมากครับ ขอถ่ายรูป
ได้เลยครับ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ไปครับ เอางานต่อครับ นี่วันนี้บรรยากาศคนก็เยอะดีเหมือนกันนะ เห็นไหม เหมือนเดิมครับ วันนี้ของขาดแต่วันเลยฮะพี่
เอากันตั้งแต่เช้าเลยครับเขาบอก
ไอตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับลุมกัน
แต่ก็มีเติมเรื่อยๆไหม
ไม่นะครับไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับของมันมีจำนวนจำกัดครับ
อ๋อ โอเคแต่ตัวนี้ก็ สวย นี่ เห็นไหมมีแต่คน เขาเรียกว่าอะไรนะมาเอาตัวโยโกฮาม่าทั้งนั้นเลยนะฮะผีเหยียบนะฮะเอ๊ะวันนี้ มีอะไรนะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ นี่บรรยากาศ คนก็เรื่อยๆนะครับ ไปเดินไปดูดีกว่า สวัสดีครับพี่ ฝากสติกเกอร์ไปครับผม ขอบคุณครับ นี่ เฮียถ่ายยาวๆเลยนะ นี่ครับ นี่ โห จัดกล่องใหญ่เลยไหมพี่
ตอนนี้ผมมีแล้วผมยังมองตอนนี้อยู่ครับผม
ตัวนี้เหรอ
ใช่มันคู่กันเป็นอดีตกัน
จับ
ครับผม
จัดเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ฝากสติกเกอร์ครับพี่
ขอบคุณครับ
เห็นไหม มาถ่ายด้วยแล้วก็มาเชียร์ด้วยนะ <laughs> เยอะเลยครับผมนะมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรสวัสดีครับพี่
Messenger ไปหาเฮีย อ่าครับ
สวัสดีครับคุยกันหน่อย
อ๋อสวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อริวครับผมชื่อริวนะครับ
ริวเป็นไงบ้างวันนี้มาโดนอะไรฮะ
น่าจะโดน SD ครับตอนนี้เก็บ SD ตลอดเลยเฮียเพราะพอผมดูคลิปเฮียที่ให้รู้จักกับไทโทนอ่ะ ผมเพิ่งเริ่มที่จะทำสีพอดีก็เลยชอบมาก
จะตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญอยู่ที่ว่าเราชอบ
ครับ ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเก็บ
นะ
MG เพราะภาคซีดด้วย
แต่ตอนนี้
ครับ
SD
ใช่ครับตอนนี้ SD ทำสีอยู่ <laughs> เพิ่งฝึกทำสี ครับ
ดีเลยดีเลยฝากสติ๊กเกอร์ไปครับ
ได้ อ๋อขอบคุณครับอ๋อครับครับ
มาไกลไหมฮะเนี่ย
มาจากกรมทางหลวงชนบทตรงบางเขนครับเฮีย
อ๋อก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ใช่มาจากบางเขน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไปต่อครับผมนี่คนเพียบเลยเว้ยคนเพียบเลยเว้ยวันนี้ นะมีอะไรนี่คนมาดู MG เยอะนะ พวก MG พวก robot ก็มี นะฮะแล้วก็ เนี่ย RG ก็มีนะนี่ เยอะแยะเลยครับผม อย่างที่บอกไปนี่
ไปเรียกแม่ซะโอ
เป็นค้รับ
ย
เป็นไงฮัลโหลสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ตุ๊กครับผม
ฟุกวันนี้มาซื้ออะไรครับให้คุณแม่มา ใช่ไหม
มาดู
มาดูแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าอยากได้ตรงไหนเนาะแล้วต่อกันพามานานยัง
ตั้งแต่ป.1
โอ
3 ปีแล้วค่ะ
้ โอ้เป็นไงสนุกไหมชอบไหม ตอนนี้อยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษ
ยูนิคอร์นกันดั้ม
ยูนิคอร์นกันดั้มสเกลไหน
MG
MG ใช่ไหมเนี่ย ตั้งใจเรียนเดี๋ยวคุณแม่ซื้อให้ โอเค ได้เลยขอบคุณนะครับฟุกครับเดี๋ยวฝากสติกเกอร์ไปให้ฟุกติดเล่นนะ
ขออนุญาตรบกวนถ่ายรูปกับน้องหน่อยได้ไหมคะขวัญใจหูเขาเป็นเซอร์กิตเรียกใหญ่เลยขออนุญาตนะคะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับได้เลยครับ ได้เลยครับ <laughs> ขอบคุณครับฟุกเป็นเด็กดีนะครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ฝาก
ตื่นเต้น
<laughs> ไปโอ้คนเยอะนะครับคนเยอะนะฮะ วันนี้ คนมา หลากหลายเลยสวัสดีครับ ฝากติ๊กเกอร์ไปแปะในห้องน้ำหน่อยนะครับผม
ได้ครับห้องนอนเลยพี่ถ่ายรูปด้วยได้ไหมพี่
<laughs> นี่ได้เลยครับผมวันนี้มาโดนอะไรฮะ
น่าจะมาซื้อตัว rx78 สีตัวเคลียร์สีเคลียร์
สีเคลียร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อจับโอเค
ขอบคุณมากครับพี่ติดตามอยู่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เพียบเลยวันนี้คนเยอะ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 นะฮะ ได้เลยครับขอบคุณครับวันนี้มาโดนอะไรฮะ
โดน Unleash ไปครับ
โดนอลีสเลยเหรอโดนไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ โดนไปแล้ว
เอาไปเก็บในรถใช่ไหม
ใช่ผมเห็นพี่ผมเดินกลับมาหา
สุดยอด เอาติ๊กเกอร์ไปแปะห้องน้ำเล่น
อ๋อได้ขอบคุณมากครับพี่ ถ่ายรูปให้คุณหน่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับมาโดนัอลีสใช่ไหม
บ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ้โหวันนี้โดนอะไรเนี่ยเยอะแยะเยอะแยะ
สวัสดีครับเฮีย นี่ อันนี้ผมหามาเป็นปีเลยนะเฮีย
โดนผมป้ายยาไปเลยหาเลยใช่ไหม
คลิปเฮียแท้
คลิปผมแท้ๆชิบหายแล้วชื่ออะไรครับพี่
ๆผมชื่อเพ้งครับเฮีย
มาจากไหนเนี่ย
บางปูครับสมุทรปราการ
บางปูโอ้ วันนี้ก็
ก็เนี่ยผมก็ดูที่เฮียรีวิวว่าเฮ้ยมันมีตัวนี้ไหมพอมีผมก็มาเลย
สุดยอดครับผม
ขอบคุณครับ
ชักภาพกันหนึ่งรูปครับผม ขอบคุณครับพี่เพง
ขอบคุณครับเฮีย
ขอบคุณครับฝากติ๊กเกอร์ไปแปะห้องน้ำเล่นครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เมื่อกี้อยู่ชั้นจีอุตส่าห์เดินขึ้นมาว่าเฮียมาหรือยังเพราะเฮียบอกว่ามาบ่ายโมง
อ๋อครับผม
ตามมาตามมา
ขอบพระคุณครับโอ้ได้ไปเยอะเลยนะ
ขอบคุณครับ ครับของเพื่อนด้วยของผมด้วยของเพื่อนตัวเดียวของผมที่เหลือ
อ๋อ
เดี๋ยวติดตามทาง
โอเค
YouTube ต่อเนาะ
ครับ
ได้เลยขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่วันนี้บรรยากาศคนเยอะนะฮะภาพอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับผมนะฮะก็สว่างมืดๆสว่างมืดๆไปเพราะว่า
ขอบคุณครับเฮียครับสวัสดีครับ
ผมตั้งออโต้ไว้เพราะว่าภาพมันจะได้ ไม่น่าเกลียดเกินนะฮะบรรยากาศด้านนอกนะต้องออกมาข้างนอกก่อน นะ นี่ครับชั้นหนึ่งนะสยามเซ็นเตอร์นะครับเดินเข้ามาเกือบสุดเลยนะฮะก็จะเจอ The Gundam Base Thailand นะครับผม ตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะสยามเซ็นเตอร์นะบรรยากาศดีนะเดินโล่งเดินสบาย นี่ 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 เพียบเลยเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวเฮียขออนุญาตไปซื้อไปดูของก่อนนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนฝากซื้อด้วยนะฮะ เล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวขออนุญาตช้อปปิ้งก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
A few moments later.
ของที่เพื่อนฝากซื้อสรุปหมดนะครับผมไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวเผื่อไป ไม่กะพาซ่าแล้วเดี๋ยวหาให้เขาอีกทีหนึ่งนะฮะแต่วันนี้หมดนะเป็นชุด อะไรสักอย่างเนี่ยนะ เป็นชุดปืนนะ ดูสี มีอะไร นะบรรยากาศนี่คนเยอะนะเห็นไหม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
ไหนขอคุยด้วย นี่มืดหน่อย เหมือนอยู่ในอวกาศ
ครับผม
เอ๊
คล้ายๆเลยครับ
อ่ะโดนอะไรครับวันนี้
มาโดนซากุครับ
ซากุคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่ครับ
ฝากสติ๊กเกอร์ไปแปะเล่นครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับสติกเกอร์สวยมากเลยครับ
โอเค ขอบคุณครับผม
ครับผมมาเพื่อสติกเกอร์นี้ด้วยครับ
สุดยอดเอาไปอีกอันหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะทำมาเยอะเดี๋ยวทำไปแจกเขาอีก นะฮะ โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับมืดๆหน่อยนะ
ครับผมไม่ค่อย
แล้วอยู่ในอุโมงค์ <laughs> ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้วันนี้คนเยอะคนเยอะคนเยอะโดนอะไรครับวันนี้วันนี้โดนอะไรครับ
อ๋ออยู่ตรงนู้นเลยครับเป็นโต๊ะเลยอยู่ตรงโต๊ะเลยใช่ครับผม
เป็นกองเลยใช่ไหม ทำไมถึงได้ซื้อเยอะขนาดนี้
<laughs> เอ่อ <laughs> ตื้นตันครับตื้นตันไม่รู้จะพูดอะไรหมดไปเยอะ
นานๆมาทีฮะ ตื้นตัน หมดไปเยอะ
<laughs> ใช่ครับเนี่ย
บางตัวก็หาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับมันหายากอย่าง
มาเอาอะไรมาเอาไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ limited ด้วยปะ
limited ผมไม่ได้เอาครับผมเน้นแต่ตัวธรรมดาเฮียเอาจับแต่ตัวกับสติยาอย่างเดียวเลยครับเพราะว่ามันหายากครับผม
ก็ซื้อให้สะใจไปเลย
ใช่ครับเอาให้เข็ดไปเลย
สุดยอด ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเฮีย
คนเยอะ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 นะครับผม นะ ฝั่งนี้มีอะไร นั่นน่ะ ของเบลเลอร์เลยนะ อยากได้อยากโดนอยากได้อยากโดนอะไรบอกเลยครับผมนะไอตัว limited เนี่ยทุกคน เนี่ยคนมาซื้อเยอะมากนะเนี่ย โซน limited เนี่ย นะ Freedom สวย Freedom สวยมากนะฮะแล้วก็ บาบาทอสก็สวยนะฮะต้องดูว่าเป็นไงเอางี้ดีกว่าเฮียเดินเล่นอีกนิดนึง ก็ เจอคนเยอะแยะนะคือจริงๆเราไม่อยากรบกวนร้านเขาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดินดูอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากันว่าเป็นยังไงนะโอเค
12 seconds later.
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ปิรพลครับ
เป็นไงวันนี้มาโดนอะไรฮะ
โดนตัวเล็กๆสองตัว
อุ้ย ไม่เล็กนะ
ที่นี่
มี MG ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่นี่ไม่มีตัวนี้ผมเลยเมื่อกี้ไปอารีมา
อ๋อ
เดินอารีมาเลย
โอเค สะสมไว้เยอะไหมพี่ช่วงนี้
<laughs> ดองไว้เยอะ
ดองไว้เยอะใช่ไหมเล่นมากี่ปีแล้วพี่
ก็มีหายไปช่วงหนึ่ง
อ๋อแต่อย่างว่าคือถ้าเกิดชอบยังไงก็ต้องกลับมาใช่ไหม
ใช่อยู่ก็กลับมา
ตอนนี้ก็ยังดองอยู่ไหมหรือว่าหาเวลาต่อ
ยังไม่หาเวลาต่ออยู่แล้วก็เพิ่มตัวใหม่เรื่อย
โอเคเป็นกำลังใจให้ครับพี่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ฝากติ๊กเกอร์ไปครับพี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วจริงๆก็มา รอเฮียเนี่ยแหละ
อ๋อขอบคุณครับผมได้เลยสวัสดีครับพี่โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับแล้วเหรอครับ สบายเงินเอ้ยสบายใจเสียเงิน
สติกเกอร์หมดยังครับ
มีครับ
เดี๋ยวผมขอรบกวนหน่อยติดตามในกลุ่มมานาน
ได้เลยครับ
โอเคครับอ่ะถ่ายรูปนี้กัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อก๊อตครับผมติดตามเฮียมาตั้งแต่2-3
ชื่ออะไรครับผม
ปีที่แล้วแล้วครับผม
วันนี้มาโดนอะไรครับ
วันนี้ตั้งใจจะมาโดนตัว Limited Base ครับผม
โอเค
ครับผม
ฝากติ๊กเกอร์ไปครับผม
ได้ครับขอบคุณนะครับทุกคนอย่าลืมมานะครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเคขอถอดแมสนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะไปแล้วตรงนี้ไม่มีคนเลยนะฮะนี่ครับข้างหลัง The Gundam Base Thailand นะครับเปิดเป็นทางการแล้ววันที่ 11 เดือน 11 นะครับผมที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น 1 นะครับผมวันนี้เฮียพามาอีกทีในวัน grand opening นะฮะคนมาซื้อเยอะมากนะครับไม่ว่าเป็นตัวธรรมดาตัวพิเศษตัว limited ตัวสีอะไรก็แล้วแต่นะฮะมีเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็คนก็เลือกซื้อ ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ตัว limited อย่างเดียวก็ซื้อตัวธรรมดาเนี่ยเยอะเลยแล้วก็มาจากหลายๆที่นะฮะก็สำหรับคนกรุงเทพก็มาง่ายหน่อยถ้าเกิดคนต่างจังหวัดก็ ว่างๆผมว่าน่าจะหาโอกาสมานะสวยงามมากๆเหมือนยกญี่ปุ่นมาเลยนะฮะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแต่คือว่าวันก่อนหน้านี้2วันที่จะทำคลิปไปก็ให้ทุกคนได้ดูว่าโอเควัน soft opening ว่ามีอะไรแต่วันนี้เป็นวันจริงนะครับผมอ่ะโอเคไม่มีอะไรมากก็มาเจอเพื่อนๆเจออะไรเงี้ยแจกติ๊กเกอร์กันไปเรื่อยเปื่อยนะฮะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะวันนี้ไปก่อนครับผมไม่มีอะไรมาก สวยงามรอๆไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ